สวัสดีจ้า ไข่มุก ไข่มุกกินเฟรนช์ฟรายจ้า กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเด้อลูกเด้อ เอ้า คือสิส่ายหัว กินอาบน้ำแล้วไปเล่นนำยายเนาะ เนาะ เดี๋ยวแม่สิไปตลาดเนาะ ไปเล่นนี่บ้านถ่าเนาะ
ซื้อของมาให้หน่อยนะ
โอเค หนูจะเอาอะไรคะ
เอาเค้ก
เอาเค้ก อู้ ซื้อมาหนูก็ไม่กิน ไม่กิน ซื้อมาทีไรก็ไม่กินเลย
เอาอันที่หนูชอบ
อะไรล่ะ อันที่หนูชอบ เอาหอยไหม หอย เอาหอยไหม เอาปลาหมึกย่างไหม ไม่เอา เอาอะไรคะ เอามากินดีๆ เร็วๆ เร็วๆ
เค้ก เค้ก
เร็ว
แม่ทำเค้กเป็นไหม
ทำไม่เป็นค่ะ
แม่ทำเป็นค่ะ
ลุกนั่งกินดีๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะเป็นงูนอนกิน
ไม่ใช่ เมบ
เมบ <laughs> เขาเอิ้นเมบอะ
เมบมันถึงจะเป็น แม่ทำไมมันเปิดประตูไม่ได้อยู่อะ
อ่ะ กินเร็วๆ ไปอาบน้ำ ไปเอาไปกินบ้านยายเนาะ โอ้ ตายแล้ว ทำไมมีฝอยทอง เอ้ย มีฝอยทองมาสั่น มีอันนี้ มีฝอยขัดหม้อ นี่
เหม็น
เหม็นอะไร
เหม็น แต่เคยเป็นเลย
เหม็นกากน้ำตาลบ่ น่าสิแม่น กากน้ำตาลอีหลีลูก เอาลุกเร็วๆๆๆ มา นั่งกินดีๆ พี่เราไปอาบน้ำเนาะ โอเค โอเค
แม่ มันทำไมเปิดประตูไม่ได้วะ คนแก่มาแล้วมันก็เปิด ว่ามันเปิดประตูไม่ได้